ร้านไหนก็ค่ะ อันนี้เป็นหยังค่ะนี่
สวัสดีค่ะแพรวพราวแสงทองค่ะวันนี้แพรวพราวเตรียมการแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะคะวันเกิดเพื่อนสาวนิลุยชาแนลมาดูกันว่าแพรวพราวแสงทองจะซื้ออะไรไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนิลุยชาแนล เฮ้ยเราจะซื้ออะไรเนี่ย นิลุยชาแนลทำบ้านใหม่จะขึ้นบ้านใหม่วันที่สี่นะคะก็ เขาก็จะเลือกสรรหาเอาที่แบบว่าของที่ใช้สอย อ่าที่มันเกิดประโยชน์ที่สุดเลยนะคะของที่แบบว่าได้ใช้จริงๆนะคะได้ใช้งานจริงๆนะคะที่นั่งยังโบทันมีนะคะ
ถ้วยถ้วยบ้านมี
คุยจานนั้นมีแล้ว
อ๋อ
ไม่สู้ตัวนี้หรอคะ
แม่นมันเหลืออยู่หมื่นสี่เก้าร้อยจัดรายการพร้อมติดตั้ง
สี่ก็ร้อย มิซูแต่ว่ามิซูได้ดี
อันประเภทดีซูก็มิซูแหละครับ
อืม
มีสูก็ที่บ้านฉันใช้มีสู
อืม
บ้านยาน
อ่าฮะเป็นรีโมท
ราคาหมื่น
หมื่นสี่เก้าร้อยรวมติดตั้งแถมไอ้อะไรวะแถมแถมรังขอบเรียบร้อย
เตรียมเรื่องความเรียบร้อย
ขาวางพื้นเรียบร้อยแถมเรียบร้อย
ค่ะเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะตัวนี้แหละ
แถมไม่อะไรกัน
ไข่โมค่ะ
เขาสั่งให้ไหมได้สิไปซื้อไปของขวัญวันเกิดเขา
เซอร์ไพรส์แอร์พี่น้อง
คืออะไร
แอร์แอร์ไปเซอร์ไพรส์
แอร์แอร์กี่
อันนี้ก็คือ คือนั่งกับเป็นคนที่ มีแต่ให้นะคะยุ้ยเป็นคนที่เป็นมูที่มีแต่ให้ มีแต่ให้เพื่อนให้อะไรบอ
มีแต่ห้องไห้บ่ มีแต่เสา
เป็นคนที่แบบให้จริง
ป้าตู้ยังบางไงมันตู้เย็นบ่
ๆนะคะให้ความสัมพันธ์กับเพื่อน เท่ากับคือเท่ากับให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนเช่นเดียวกันนะคะ สั่งแล้วพี่น้องสั่งแล้วเรียบร้อยพรุ่งนี้ประมาณเก้าโมงนะคะสร้างเพิ่นสิไปติดตั้งให้เลยค่ะ นางก็สิตกใจเลยเนาะแบบว่า <coughs> นางก็สิตกใจเลยเนาะแบบว่า
โอ้ย พักก่อนรวด
ที่รัก นางก็สิตกใจได้พี่น้องว่ากูไม่ได้สั่งแอร์กูได้เอาแอร์มาติดให้กูกูไม่ได้สั่งจังสิแหม
ก็เลยนั่งไปก่อนเนาะ
เออ
ไปไทยบันนี้
ไปก่อน คือเขาก็สิไปเรียนน้ำนางก่อนก็สิประมาณว่าอั่น ไปถาไปนครพนมสิล่ะ ก็สิมีรถอัน แอร์แอร์มาส่งจังสินะ
เออ
นางก็สิว่าอันมาติดให้ผู้ใดจ้าสิเอาคือจังบ่ได้บ่ได้สั่งได้หล่ะสินะแต่เบิ่งเด้อ
อืม
นางก็สิว่านางบ่ได้สั่ง
ต้องเตรียมกับสร้างเขาได้ว่าอันอัน คือจังงันผู้ใดสร้างโทรไปสั่งให้ประสานไม่ใช่
เอ้า อืม ตอนนี้น่าเกิดเซอร์ไพรส์แล้วล่ะนั่งเห็นรถแล้วผู้ใดเอายังมาติด แพรวพราวก็จะเป็นคนแบบเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เช้าเลยพรุ่งนี้นะคะเป็นวัน อ่าเกิดของนางยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ไว้ใจเรา แล้วก็จะพาคุณพ่อไปดูของให้นิลุยนะคะวันนี้
โอ้คือรอดเหรอปะ
คนละชิ้น
อะไรคนละชิ้นอ๋อ
คนละอย่างไง โอเคนะคะนี่ก็เป็นเศร้าของอีกมือหนึ่งพี่น้องตอนนี้สร้างแอร์เพิ่นมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องข่อยบอกว่าเจ้าอย่าไปเลยเด้เดี๋ยวเจ้ามาหาข่อยก่อนข่อยสิพาไป เออเดี๋ยวอันเพิ่นสิตกใจเพิ่นสิอันเพิ่นสิงงว่าอันนี้จังซี่นะมันสิบ่เซอร์ไพรส์บัดที่นี่คือเมื่อกี้นางโทรมาสาวอยู่โทรมาว่าอันสิไปจักโมงมื้อนี้คือว่าตั้งใจไปแล้วสิไปทำบุญว่าจะไปทำบุญนะคะไปแก้บนนะคะเพิ่นบนไว้สิไปแก้บนมื้อนี้คือเป็นวันเกิดเพิ่นเพิ่นก็จะเฮ็ดให้มันแล้วนะนะพี่น้องบัดที่นี่นะโทรมาว่าสิไปจักโมงนัดน้ำสามโมงพี่น้องเก้าโมงก็เลยว่าเธอไปถ่าฉันอยู่หน้าเพราะว่าฉันจะไปเปิดคลิปอัน ไปแก้บนกับเธออันอยู่หน้าว่าซั่นอยู่อันบ้านสวนเธอว่าซั่นเออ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 ว่าซั่นเดี๋ยวฉันจะออกไปหาเธออยู่หน้าดอกว่าซั่นนั่นก็ไปถ่าแล้วบัดที่นี้ไป
โอ้
คุณพ่อเสร็จแล้ว
อันนี้ก็แต่งตัวอยู่เศร้าว่า
ถ่ายคลิปด้วยนั่นน่ะคืออัดไลฟ์สด
อึ้ง
เจ้ามาอย่างไรอยู่ไปเบิ่งกันน่ะ
ก็บ่ละ
อ่านคือบอก
ติดกระจกมั้ง
เขาถาม
อุ้ยแต่ว่าบ่คือว่ะ
เขาถามหาอยู่น่าน่ากดมาก
มาเพิ่นได้มันด้วยล่ะ
แต่คือ เอฟ ซี คือหยังประมาณนี้นะ
อันนี้เอฟซีหนุ่ยชาแนลว่าซาน
ไม่ส่งของ
นี่จะเบิ่งในไป
อ่า
ตอนมาออกยัง คือเป็นแบบนักเขามาเป็นแบบ
ชุบสีหน้าตั้ง
บ่เป็นเจ้าของบ้านของอันบ้านเรือนไทยบ่เนาะ เคยไปส่งบ้านเรือนไทยนั่น มาแล้วนะครับ
อาบน้ำไปดิ
สวัสดีค่ะ
มาแตาใส่ค่ะ ร้านไหนก็ค่ะ
มีร้านมีสิครับ
อันนี้เป็นหยังค่ะนี่
เห็นเพิ่นติดต่อให้ให้มาติดแอร์ให้
Happy birthday to you.
โอ้ คือตัว
สุขสันต์วันเกิดจ้าไม่มียังให้เอาแอร์ให้ค่ะพี่น้อง
ว่าอยู่ผู้ใดผู้ใดเอาเงินให้มาส่งหรือเปล่าอย่าง
โอ้ยมาเป็นคนมาส่งเรือน
เขาหอมบ่
ว่า
ไทยหรือยัง
เอาเหตุการณ์นี้คือจังกูเคยฝันมาแล้วนี่ล่ะ เอาอีหลี
ติดแอร์จ้า
มาติดแอร์บ้านเพื่อนสาวพี่น้อง ตัวมันบางหันนี่เพิ่นว่าอยู่เอาอีนี่ถ่ายคลิปว่าซั่นเขาก็ถ่ายคือกันเขาก็ไปคือกัน
กำลังถ่ายคลิปกันอยู่ครับพี่
โอ้ยแบบว่าสบาย
ตั้งกลาง บิ๊กบิ๊กว่าบ่เป็นแฟนคลับบ่ได้ยินว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี นิลุยเด้อล่ะว่าซั่น
เขาจะว่าเขาก็ถามเนาะ
เงียนเนาะ
คือจะเป็นเลื่อนไทยคือสีหลังหน่อยแทงสีเลื่อนแบบว่าสร้างมากก่อนบ่องสินะ
บัวคอยคอยคิดว่าเจ้าของเพิ่นตัวตัวเจ้าของอ่านว่าเรื่องไทย
เออคือจะว่าตัวเจ้าของเลื่อนไทยเพิ่นมากก่อนบ่องสินะแบบ
วุ่นวาย แก้ว
เออ
ไปซื้อผ้ากันไปซื้อม้วนนี่
ขำเด้อ เอาไปอันบอกคนที่ละบัดสิเอาเอามุมไหนแอบบัดนี้
บ่ได้บ่ได้พาไปคัดสั่งกันบ่
โอ้ย บ้านได้สั่ง
เออ
ฉันก็ว่าเธอบ่เคยบอกเรื่องแอร์จักเทื่อใช่ไหมสิมันว่าว่าที่เรียกว่าสิเอาชุดอันตู้เสื้อผ้าอีหยังสิเธอก็ว่าเธอสั่งกับแม่โอแล้วแม่นบ่ ฉันก็เลยว่าอุ้ยเออแอร์ใช่ไหมแอร์ใช่ไหมบ่ทันมีแอร์ใช่ไหม
บ่ท่านได้สั่งว่านบ้านแล้วเบิดสุหลังจังสิไปสั่งว่าซั่น
เออ นู่นก็มาเบิ่งงานบ้าน นี่คือสร้างแนวพี่น้อง
เขาก็งงเราถามว่าเจ้าของมันมันมีอย่างว่าด้านนี้สิเอาเราจากอีหยังนี่ล่ะ เราก็เป็นหนาวงงกันเนาะ
เซอร์ไพรส์มากค่ะ
เป็นไงครับวันนี้รู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงครับขอสัมภาษณ์
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เราเด้อ
อ๋อตั้งล่างมาดิเว้ย
เมื่อคืนกับ
สาวซื้อไผ่เนาะ
ตั้งล่างนี่เนาะ
แม่น่าตั้งร่างเลยอะ
สาวซื้อแผง
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เมื่อคืนห้องกันนอนหลับ อันไปควาประตูบึมบึมอยู่อย่างนี้ตานร้องเพลงใส่บักโอโล Happy Birthday to you สั่นแพ้วครับผู้ใหญ่บ้านเมื่อคืนนี่หกทุ่ม เสด็จตังมาก
พวกฉันมาอะตอนสร้างภาพฉันมาอาบน้ำไปดิพากันอาบน้ำทุนทานทุนทานเขียนคิวปาดปาดมาโหลดเรียนมาโหลดขี้หมวยท่า
ก็เพิ่นว่าประมาณเก้าโมงบ่เกินเก้าโมงครึ่งว่าซั่นก็ตื่นประมาณแปด แปดโมงอันเกือบครึ่งนี่แหละมาอาบน้ำบ่ทันเก้าโมงอยู่สร้างมาฮอดแล้วสร้างมาแล้วสร้างมาแล้วสั่นตายตายตายว่าซั่นพอดีมึงโทรมาบัดนี้เธอเธอวางใด
เธอเขียนคิวกับบ้านตรงหนึ่งนะ
เออเธอบอกว่าอัน เธอบอกว่าเธอสิไปเปิดคลิปอันไปแก้บนอยู่อันบ้านสวนว่าซั่น
อืม
กำลังบอกเองอะนะมึงโทรไปกูสิวางใดเนาะบัดนี้ว่าซั่น
แต่บอกไปว่าเปลี่ยนเนาะ
จะว่าโทรกลับไปไว้
สมพ่อบอกฉันว่าพี่เจ๊เกิดมามาเช็ดกับมาเช็ดเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปอยู่เลยนะ
เออ
ก็เลยมาเสื้อผ้าอีกแล้วพี่น้องเสื้อผ้ารอบสอง
ตั้งหมดขึ้น
อันนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณแม่สาวขอบคุณบอเซียวนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดแล้วก็เค้กวันเกิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะเป็นเค้กวันเกิดชิ้นแรก อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นชิ้นที่สาม แต่ว่ากับเป็นสำหรับของมูกับเป็นชิ้นแรกนะคะ
จ้า
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องว่าเป็นว่าของขวัญปีใหม่นี่นั่งก็ให้ให้ทุกปี ให้ทุกปีให้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเค้กหน้ากับเซอร์ไพรส์ได้ทุกปี
อืม
<laughs> เสื้อไผ่แบบว่าบ่ขาดขาดบ่ถึงพร้อมพี่น้องเออ
แอร์ก็เลยแบบยังก่อนแอร์ยังไงยี่ห้อยังไง
เอมิซูค่ะ
ดีที่สุดในร้านแล้วนะ
ดีที่สุด
ต่อไปนี้หลังจากที่ได้บ้านแล้วถามว่าอยากได้หยังอีกบ่ได้บ้านให้พ่อแม่อยู่แล้วได้บ้านให้ปู่อยู่แล้ว บ่อยากได้หยังอีกพี่น้อง ถึงจะแบบว่าบางคนก็อยากจะรวยแม่นบ่อันนั้นมันก็เป็นภายในภาคหน้าแต่ว่าสำหรับโตอยู่เองแล้วบ่อยากได้หยังอีกแล้วแค่อยาก
อยากได้ความสุขอืม
อยากรักษามิตรภาพ อยากรักษาคนที่เขาหักอยากรักษาพ่ออยากรักษาแม่อยากรักษา เอฟ ซี แล้วก็อยากรักษาหมู่ดีๆจังซี่ล่ะพี่น้องอยากรักษาไว้ ไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว คือมีบ้านมีหยังแบบให้พ่อให้แม่ ให้ปู่แบบความฝันของผัวก็คือแบบว่า อยากอยากมีเฮียน อยากเอาปู่มาเลี้ยงสินะครับพี่น้องบันตอนนี้นะคือคือได้ได้แล้วกะต่อไปก็บ่อยากได้หยังอีกแล้วคือคืออยากรักษา
ได้เงินอยู่
ขอบคุณมิตรภาพที่ดี ดีหลีดีที่สุดเท่าที่
จ้า
เพื่อนคนหนึ่งได้รับที่สินะครับพี่น้องออกว่าอะไร
มามารักแกรักแกอืม
รักเหมือนกัน ขอบคุณนะ
จ้า
แล้วเบิ้งขีดตมเต็มรถฉันอยู่บัดนี้ทางเขาหน้าเพิ่นกระไดเอาไปต่อลาดเรื่องอย่างเว้นชีจะลาดที่บอกเขาเราแล้วปัจจุบัน
ขอช้อนหอมแก้มแหน่หมูกับหมูเลิศ
อ่ะ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เนาะ
ระวังหนวดเด้อ
ระวังหนวดด้วยว่าสันระวังหนวดปากด้วยว่าสันโอเคนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้พี่น้องก็มีแต่ความหักความหวังดีให้ซึ่งกันและกันความรักความห่วงใยซึ่งแพ้วมีให้ยุยและก็ยุยก็มีให้แพ้วคือกันคือยังตอมก็มีให้คือกันนะคะคือทุกคนมีให้กันนะคะคือเราอยากได้ความรักความหวังดีจากใครให้เราแสดงออกจากคนนั้นก่อนพี่น้องเออคือจางเขาสิสัมผัสด้วยตัวเขาเองทุกสิ่งทุกอย่างเราสัมผัสได้นะคะโอเคพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนกะแพรวพราวนิลุยทุกคนกะหักเด้อพี่น้องเด้อคนที่กดไลค์กดแชร์คนที่ชมอยู่ตลอดคือถ้าบ่มีหมู่เจ้าก็บ่มีหมู่ข่อยนะคะถ้าไม่มีพวกท่านก็ไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณงามๆพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักกันพี่น้องบ๊ายบายจ้า
ครับผมครับ
ขอเจียวข่อย <laughs> บ๊ายบาย